ทุกคนเคยเจออะไรแปลกๆ บ้างไหมครับ ผมเจอมาแล้วครับ สมุดบันทึกเล่มเล็กๆ สีแดงเลือดหมู เจอมันอยู่ในห้องใต้หลังคาบ้านเก่าของยาย ปกมันเก่าๆ ดูเหมือนจะเก็บไว้เป็นสิบๆ ปี ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่พอเปิดดูเท่านั้นล่ะครับ ตัวหนังสือข้างในเขียนด้วยลายมือที่สวยงามมาก เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเขียนถึงความรัก ความเสียใจ และความลับบางอย่างที่น่าขนลุก ดูเหมือนเธอจะเขียนเกี่ยวกับพิธีกรรมแปลกๆ และมีภาพวาดประหลาดๆ แทรกอยู่ด้วย ยิ่งอ่าน ยิ่งขนลุก เหมือนมีอะไรบางอย่างตามผมมา ผมอ่านไปจนถึงกลางคืน จนกระทั่งเจอหน้าสุดท้าย มีแค่ประโยคเดียวสั้นๆ ครับ "อย่าบอกใคร" แล้วก็จบแบบนั้นเลย ตั้งแต่นั้นมา ผมก็เก็บสมุดเล่มนั้นไว้ในกล่องล็อกแน่นๆ ไม่กล้าเปิดดูอีกเลย มันเป็นเรื่องราวที่ผมยังหาคำอธิบายไม่ได้ สมุดบันทึกสีแดงเล่มนั้น มันยังคงเป็นปริศนาที่ค้างคาใจผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ